นี่ครับสาวๆพักนวดกันสบายเลยนะ คือพักนวดก่อนไง เก้าอี้นวดสบายๆแทบจะหลับเลยนะ มาดูอีกคนนี้ ดิอีกคนจะหลับไหม อืม พักนวดไง ทำไมเล็บดำจังดูเล็บดิ ทำไม ทำไมตีนเป็นอย่างเงี้ย เจ๊ เออดูดิ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเท้าอ่ะ <laughs> ลุกไม่ได้ด้วย อ่า เอ๊ะหัวเราะ สบายปะ พักพักผ่อนไง นี่ เล็บเป็นอย่างเงี้ยพอทำอะไรไม่ได้แล้วมันคือเป็นโอกาสของพี่เบิร์ดแล้วไงเนี่ยลักษณะการเล็บนะเล็บจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย เดี๋ยวดิเห็นไหม <laughs> โดนล็อกอยู่ไงเห็นไหมจะทำอะไรก็ทำได้แล้วตอนนี้เสร็จเราฮะ ดูดิเออสบายเลยนะนวด
สบายมาก
เออ
ตายตายตาย
รอแป๊บนึงนั่งกินก่อน
ไม่เลยหนูจะเข้าไปดูนู่น
ดูอะไร
ร้านข้าว ฝาก Potato Corner หนูด้วย
ใช่พี่นั่งกิน พักนวดแบบสบายๆที่เป็นเซ็นทรัลวิเกตเลยเลยนะฟ้าเดี๋ยวพี่จะไปแล้วเสร็จแล้วก็